มีข่าวดีแล้วนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชช่วยเหลือช้างป่าแม่ลูกที่ตกลงไปในหลุมยุบในเขตอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีได้สำเร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชมลองดูภาพช่วงหนึ่งก่อนนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือ ช้างป่าสองแม่ลูกนี้นะฮะ หลุมเนี่ยมันยุบลงไปลึกพอสมควรคุณผู้ชมฮะกว้างเนี่ยประมาณ5เมตรลึกถึง4เมตรนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหไม่สามารถที่จะช่วยเหลือขึ้นมาได้เป็นอุปสรรคเลยนะฮะช้างป่า2ตัวที่ตกลงไปเนี่ยคือเขาเนี่ยอยู่ในอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาบ่อแร่ ก็ออกมาหากินกับโขลงนั่นแหละฮะทีนี้เกิดพลัดตกลงไปนะครับเลยทำให้ไม่สามารถที่จะขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองได้ทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้วางแผนเข้าไปช่วยเหลือนะครับเรียกว่าต้องเร่งด่วนเลยนำกล้วยนำอ้อยเอาไปเป็นอาหารให้กับแม่ช้างนะครับเพื่อจะให้แม่ช้างเนี่ยไม่ป้อนลูกอีกทีหนึ่งด้วยภาพที่คุณผู้ชมเห็นน่ะก็คือเขาพยายามที่จะเดินขึ้นมาจากบ่อเห็นไหมแล้วก็
อืม
ถลายลงมาถลายลงมาขึ้นเองไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ทำได้แค่โยนอ้อยเนี่ยแหละฮะให้ช้างกินไปเรื่อยๆเพราะว่าอุปสรรคมันคือพอตกพบค่ำปั๊บเนี่ยโขลงช้างเนี่ยมาล้อมเอาไว้เลยอ่ะ
โอ้โฮ
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็จะต้องถอยออกมานะฮะแล้วก็กันชาวบ้านไม่ให้เข้ามาในพื้นที่เพราะว่าเกรงว่าจะได้รับอันตรายนะฮะมากันเป็น10ตัวมาเฝ้าเพื่อจะดูการช่วยเหลือช้างป่าสองแม่ลูกของโขลงเขาเอง
ค่ะ
ลองดูจังหวะหน่อยนะฮะจังหวะนั้นนะฮะ
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว มาเร็ว
โอ้โฮ
ใช้เวลาอยู่นานนะเขาไม่สามารถขึ้นมาได้จนเช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำรถแบ็คโฮมาปรับลดความลาดชันของหลุมเพื่อจะให้2ตัวเนี่ยเดินขึ้นมาได้นะฮะจนมาตอน 7 โมงเช้าพอหลังจากที่ปรับความลาดชันเรียบร้อย2ตัวเดินขึ้นมาได้เองเลยครับโดยที่ไม่จะต้องใช้เชือกผูกใดๆทั้งสิ้นหลังจากนั้นพอขึ้นมาเดินกลับเข้าไปที่โขงที่รออยู่ในทันทีเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งทางผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์บ้านโป่งนะครับคุณอนันต์โพพันธ์เนี่ยบอกว่าหลังจากนี้ก็จะผลักดันให้กลับไปรวมอยู่กับโขลงเนี่ยฮะเดินกลับไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะผลักดันกลับเข้าสู่เขตอุทยานแห่งชาติลำคลองงูพื้นที่เดิมของเขาต่อไปนะฮะทำไมพื้นที่ถึงจะเป็นหลุมแบบนี้ก่อนหน้านี้ตรงนี้เป็นเหมืองแร่เก่านะฮะพอเลิกกิจการไปส่งผลให้มันเกิดมีการยุบของดินที่กระจายอยู่รอบๆพื้นที่เหมืองจนสุดท้ายเกิดเป็นป่ารกทึบขึ้นมาฮะ
ก็ยินดีด้วยนะกับโขลงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ครับ